MotoGP คุณคุ้นไหมเขาแข่งรถใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่ เป็นสนามแข่งรถ
ทีนี้ เราก็จะไปแบบรถแข่งอะไปเร็วเดี๋ยวให้คนฟังนี่ขับรถ ตามฟังแล้วกัน เป็นข้อเท็จจริงเกี่ยวกับ MotoGP ที่หลายคนมีข้อสงสัยครับวันนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยออกมาเปิดเผยข้อมูลทุกมิติของ
อ่า
MotoGP
อืม
คุณสุจิต
ค่ะ ก็ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผยข้อมูลทุกมิติที่บอกว่ามันจะได้มีความชัดเจนค่ะ บางท่านอาจจะสงสัยสับสน เอ๊ะ ยังไง ไม่คุ้มทุนไหม หรือว่ามันไม่ได้มีการสนับสนุนมีคนดูจริงหรือเปล่าในการที่รัฐบาลได้อนุมัติเป็นมติครม.ออกมาเนี่ยค่ะว่าให้มีการจัดนะคะ ก็เก้าข้อที่จริงเนี้ยค่ะ ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยออกมาเปิดเผย ซึ่งทางเพจช้างเซอร์กิตบุรีรัมย์นะคะ ก็ได้นำมาลงในเพจค่ะ ทั้งหมด มีเก้าข้อเท็จจริงค่ะ
ครับ
ข้อเท็จจริงที่หนึ่งคือบอกว่าเงิน สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านบาทเนี่ยตกไปที่ใคร มีการใช้ทันทีทั้งหมดหรือไม่ เหมือนเป็นคำถามนะคะ ทางเพจเนี่ยค่ะ ข้อหนึ่งก็บอกว่า ทางเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ยค่ะมีนโยบายที่ทำสัญญากับรัฐบาลโดยตรงเท่านั้นเพื่อให้จัดการแข่งขันอย่างมีเสถียรภาพภายใต้การกำกับดูแลของรัฐนะคะ ค่าลิขสิทธิ์จำนวนนี้ค่ะจะทยอยอนุมัติเป็นงบประมาณรายปีแล้วก็จ่ายตรงไปที่ดอนน่าสปอร์ตเท่านั้นไม่ได้ไปผ่านคนกลางหรือตกไปที่เอกชนรายอื่น
อ่า อ่า
อ่ะ
เดี๋ยวไปเกียร์ห้าเลยนะครับข้อที่สองครับค่าลิขสิทธิ์แพงขึ้นมาก
อ่า ค่ะ อืม
มีการเจรจาปกป้องผลประโยชน์ของประเทศหรือไม่นี่คือข้อสงสัยคุณสุจิต
อืม อ่าเขาบอกว่าจริงๆแล้ว
ตอบว่า
ค่าลิขสิทธิ์ที่ที่ทุกท่านมองว่าแพงขึ้นเนี่ยค่ะคือค่าลิขสิทธิ์เนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี ค่าลิขสิทธิ์ประเทศไทยก็ถือว่าต่ำกว่าประเทศอื่นอันนี้การกีฬาแห่งประเทศไทยบอกค่ะ
อ่า ดังนั้นเมื่อพิจารณาจากข้อเท็จจริงที่มีการปรับเพิ่มราคาเกิดขึ้นทั่วโลกและประเทศไทยสามารถเจรจาได้ในอัตราที่ได้เปรียบกับประเทศอื่นจึงถือว่าการเจรจาเป็นเพื่อผลประโยชน์สูงสุดของประเทศ
อ่า ค่ะไป
ข้อที่สามครับข้อสงสัยที่บอกว่า
อ่า อืม
งบ MotoGP นั้นสำคัญกว่าการช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
อืม อ่ะ
จริงหรือ
อ่ะจริงหรือเปล่าค่ะต้องบอกว่าทางรัฐบาลบอกว่าเอ้ยขอโทษค่ะทางการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะชี้แจงบอกว่างบประมาณนี้มันคนละส่วนกัน
เออ
อ่ะรัฐเนี่ยมีการจัดสรรงบกีฬาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินต้องบอกว่าวงเงินนี้เป็นคนละวงกันนะคะต้องแยกให้ออกอืม
อืม มันคนละเรื่องคนละวงกันใช่ไหมอ่ะอีกข้อที่สี่คุณสุจิต
ค่ะคนละเรื่องคนละเรื่อง ค่ะ
รีบเร่งต่อสัญญาเกินไปหรือไม่
อ้าว ต้องบอกว่าตรงตรงนี้นะคะการเจรจาต่อสัญญาไม่ได้เป็นการเร่งรีบค่ะเป็นการดำเนินการที่ล่าช้ากว่าช่วงเวลาที่ควรจะเริ่มโดยซ้ำ
อืม
การกีฬาบอกนะคะเพราะว่าสัญญาเดิมเนี่ยจะสิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คือปีหน้า
อ่า
อ่ะแต่ว่าเนื่องจากทางดอนน่าสปอร์ตเจ้าของลิขสิทธิ์นะคะกำหนดให้คู่สัญญาเดิมต้องแจ้งความประสงค์ก่อนล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งปีก็หมายถึงว่าจะต้องแจ้งในปีนี้ค่ะก็เลยได้มีการเจรจาการต่อสัญญาออกมา
ครับ อ้าวแล้วข้อที่ห้าล่ะครับ
ค่ะ
เขาบอกว่าผู้ชมน้อยลงทุกปีเนี่ยความคุ้มค่ามันอยู่ตรงไหนคุณสุเจต
โอ้ยคุณสิริพงษ์อังคสกุลเกียรติได้ชี้แจงไปเมื่อวานนี้ที่เราได้นำเสนอไปนะคะบอกว่า ในส่วนนี้ยอดผู้ชมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพราะว่าประเทศไทยอ่ะเคยได้รับรางวัล
อ้าว อ่า
Best Grand Prix of the Year ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
อื
ด้วยยอดผู้ชมสูงสุดใน
ม
สองหมื่นสี่พันล้าน
ฤดูกาลค่ะ จาก สองแสนสองหมื่น
ก็ตกปีนึงประมาณห้าพันล้าน
เนี่ยค่ะเพิ่มเป็น สองแสน
อันนี้คือฐานปีล่าสุด
สองแสนสองหมื่นหก
ห้าพันล้านกับเงินที่ลงไปอ่ะถ้าเทียบฐานปีนี้นะ
พันหกร้อยห้าสิบห้าคนในปีห้า ห้าสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ที่เขาขอกรอบปีเจ็ดสิบนะ
ค่ะ ก็
คือแปดร้อยแปดร้อยล้าน
อาจจะมีในเรื่องของตอนช่วงหนึ่งที่มีโควิดก็ลดลงนิดหน่อยค่ะอยู่ที่แสนนิดๆ
ใช่มูลค่าทางเศรษฐกิจประมาณสัก เท่าไหร่
อ่
แสนกว่านะคะ
หก
า
อ่าที่ผู้ชมได้เข้ามา
ถ้าเราไปดูในตารางเราก็จะเห็นว่า
ต้องบอกว่า แปด ปีที่ผ่านมาค่ะ
มีค่าลิขสิทธิ์ประมาณ สิบเจ็ดล้านยูโร
การจัด MotoGP เนี่ยสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ประเทศไทยสูงถึง
มันก็ขึ้นเป็นสัดส่วนของมัน ขึ้นสัดส่วนของมันก็คือขึ้นปีละ ห้าเปอร์เซ็นต์
สองหมื่นสี่พัน
ประเด็นที่มันเพิ่มขึ้นมาคือ
กว่าล้าน
โอ้
ค่าจัด
โอ้
โหนะครับ
กกท
ไม่น้อยนะคะ
อ้าวข้อที่หกครับ
อืม
ร้อย
จริงหรือเปล่าจริง
แล้ว
ค่ะ
หรือไม่เอกชนลดการสนับสนุนลงทุกปี
แล้วก็แวตเจ็ด
รัฐแบกภาระมากเกินไปหรือเปล่า
อันนี้คือส่วนที่กกท คือกกทเนี่ยต่อให้เป็น
จริงๆแล้วนะคะ
ที่จัดงาน
ทางการกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่าช่วยลดภาระของรัฐบาลลงไปได้อย่างมาก
ก็ต้องเสียภาษีเงิน แต่ปีล่าสุดเนี่ยคนดู
แม้ในช่วงวิกฤตโควิดที่ผ่านมาซึ่งเศรษฐกิจก็ซบเซาอยู่แล้วนะคะในช่วงนั้นเนี่ย
มีอยู่สองแสนสอง การประมาณการ กับยอดจริงเนี่ย มันไม่ตรง
เอกชนบางรายอาจจะหยุดแต่ว่าทางการกีฬาแห่งประเทศไทยค่ะ
ผมก็เลยไปเปิดดูโครงการ
ก็บอกว่า
Tomorrowland
เรื่องนี้
เขาก็จะอนุมัติเนี่ยปีนึงสี่ร้อยล้าน
สามารถที่จะหาเงินสนับสนุนจากภาคเอกชนแล้วก็รายได้จากการจำหน่ายบัตรมาช่วยก็
ปีแรกใช้งบกลางด้วยนะ ผูกพันห้าปีเขาก็ประมาณการผลว่า
มี ในเรื่องนี้นะคะมีการตั้งเป้าระดมเงินสนับสนุนจากเอกชนกว่าเจ็ดร้อยล้านบาท
ผลได้จากห้าปีก็ประมาณหมื่นสองพันล้านถ้าเทียบกันกับของ MotoGP
ก็บอกว่าช่วยเศรษฐกิจได้ดีค่ะ
มันก็สองหมื่นสี่
อ้าว
ไม่ได้ไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะคะ
มันก็เป็นสัดส่วนพอๆกัน
ครับอ้าวแล้ว
อืม
ผมก็ยกตัวอย่าง
ข้อที่เจ็ด
Moto
ค่ะ
รายได้จากการแข่งขันตกไปที่เอกชนหรือไม่
ซึ่งเป็นโครงการ รัฐช่วยซื้อ license เหมือนกัน
อืม
จัดที่อื่นหรือไม่
ต่อให้รัฐไม่ได้
อืม
ทำไมต้องที่บุรีรัมย์ไขข้อสงสัยนะครับ
เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็ช่วยปีละสี่ร้อยล้านแต่เป็นสัญญาระหว่างบริษัทที่จดขึ้นมาใหม่
สนามช้างเนี่ยค่ะได้ให้การสนับสนุนการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะโดย
ที่บริษัท
อนุญาตให้ใช้สนามแข่งฟรีคุณไม่ได้คิดค่า
Tomorrowland มีหุ้น สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อ่ะฟรี
เช่า
แล้วก็เป็น
ฟรีค่ะ
อ่า
ทั้งๆที่สนามแห่งนี้นะคะมีมูลค่าสิบสองล้านบาทต่อปีเลยนะคะถ้าเกิดว่า
Tomorrowland แต่ประกาศแนบท้ายคือ ให้ยกเว้นภาษีให้ด้วย ยี่สิบ
ถ้าพูดถึงจะต้องจ่ายอะแต่ว่าเขาให้ฟรีนะไม่ได้เสีย
อ่า อ่าแล้วจัดที่อื่นได้ไหม
อ่า
เขาบอกว่าจัดที่อื่นไม่ได้นะ
ค่ะ อืม
เนื่องจากมีสนามแห่งนี้
อ่า
เพียงสนามเดียวในประเทศไทยที่เป็นสนามระดับ เอฟ ไอ เอ็ม เกรด เอ
อ่าเป็นมาตรฐานค่ะก็เลยสามารถที่จะจัดการแข่งขัน MotoGP ได้
เออ อ่ะ ขอถามอีกสองข้อคุณสุจิตข้อที่แปดเอื้อประโยชน์กับเจ้าของสนามแข่งหรือไม่
ค่ะ ค่ะ รายได้จากการแข่งขันทั้งหมดนะคะไม่ว่าจะเป็นรายได้หลักจากการจำหน่ายบัตรเข้าชมการแข่งขันแล้วก็เงินสนับสนุนจากภาคเอกชนค่ะจะถูกส่งเข้าสู่การบริหารจัดการโดยการกีฬาแห่งประเทศไทยโดยตรง นะไม่ได้ไม่ได้เอาไปจ่ายในเรื่องของ สนามนะคะค่าสนามหรืออะไรเลยไม่ได้นำเข้าสู่ก็บอกว่าต้องบอกว่า เอาเข้าสู่การกีฬาประเทศไทยนะคะ
อ่า
ก็คือของรัฐนะคะ
ขออีกนิดนึงข้อสุดท้าย MotoGP นี่ถูกสนับสนุน
ไม่ได้ไปถึงไหน อืม
เฉพาะรัฐบาลนี้หรือเปล่า
ไม่คุณ
อืม
การกีฬาแห่งประเทศไทยบอกว่าการจัดการแข่งขัน MotoGP เนี่ยค่ะได้รับการสานต่อแล้วก็สนับสนุนคือเกิดขึ้นมาตั้งแต่รัฐบาลท่านประยุทธ์จันทร์โอชานะคะแล้วก็ต่อเนื่องมาถึงรัฐบาลของ คุณแพทองธารค่ะอุ๊งอิ๊งที่ผ่านมาและจนถึงตอนนี้ค่ะสัญญาที่สามก็ปีล่าสุดก็คือรัฐบาลท่านอนุทินชาญวีรกูลนะคะ
ครับก็ง่ายๆเขาก็หนุนกันทุกรัฐบาลนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นสนามเกรด เอ
อ่า
อ่า
ก็ถึงต้องจัดที่นี่ไงคะแล้วก็การจัดการแข่งขันที่ผ่านมาทุกๆปีเนี่ยค่ะ ไม่ได้เสียค่าสนามนะคุณ
อืม
อืม
รู้ไว้ใช่ว่านะครับเอาละ
ค่ะ